สวัสดีครับ แฟนข่าวเหี่ยวข่าวภูธรช่อง YouTube นะครับ วันนี้ บรรยากาศดีครับ ผมพามาชม บรรยากาศที่อ่างเก็บน้ำห้วยแก้ว บ้านผือตำบลรัตนบุรีอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์นะครับ หลังจากที่มีพายุเข้านะครับ แล้วก็ทุกฝ่ายต่าง รอลุ้นกันว่าน้ำ ตรงสันเขื่อนสปินเวย์ตรงนี้จะล้นหรือไม่ครับ วันนี้ ครับมาดูกันเลยครับ นี่ครับ น้ำล้นแล้วนะครับ นะครับ อันนี้เป็น น้ำล้นในระดับที่เอากระสอบทรายมากั้นนะครับ ถ้าไม่มีกระสอบทรายกั้นก็คงจะล้นแรงกว่านี้นะครับ เป็นการเซฟน้ำไว้ใช้นะครับ ซึ่งระดับน้ำก็เอ่อล้น กระสอบทรายลงไปข้างล่างแล้วนะครับ ในขณะนี้ แต่ก็ล้นเพียงบางจุดนะครับที่มีระดับสูง คาดว่า ภายในคืนนี้นะครับ ถ้าฝนตกหนักลงมาอีกก็ระดับน้ำก็คงจะเอ่อล้นมากกว่านี้นะครับ นี่ครับ น้ำล้นไหลลงมานะครับ ส่วนฝั่งนู้นก็มีไหลลงมาเหมือนกันครับ แต่ยังในระดับที่ยังไม่รุนแรงมากครับ ก็เป็นอันว่าสบายใจได้นะครับสำหรับน้ำในปีนี้นะครับ ของอ่างเก็บน้ำห้วยแก้วก็มีระดับ เกิน จากที่คาดไว้นะครับ แล้วก็ เป็นที่น่าพอใจของทุกฝ่ายนะครับ ปีนี้น้ำท่าอุดมสมบูรณ์นะครับ ก็เนื่องจากได้พายุมาช่วยนะครับ ในช่วงปลายๆฤดูฝน ซึ่งจากนี้ไปก็ คิดว่าน่าจะหมดแล้วนะครับ เพราะมันเป็นช่วงปลายฝนต้นหนาวนะครับ ลมหนาวก็เริ่มเข้ามานะฮะวันนี้อากาศเย็นสบายครับ ท้องฟ้ามืดครึ้มแต่ไม่มีฝนตก ครับลมแรงนะ เดี๋ยวผมจะพาท่านไปดูบรรยากาศอีกฝั่งหนึ่งนะครับ นี่ครับท่านผู้ชมครับ นี่ก็ผมมายืนอยู่ตรงสะพานนะครับ ตรง สันเขื่อนนะครับ สันอ่างเก็บน้ำ นี่เป็น บริเวณฝายน้ำล้นสปินเวย์นะครับ น้ำระดับน้ำขึ้นสูงนะครับ ก็จะล้นสปินเวย์ลงไปข้างล่างนะครับ ซึ่งเมื่อน้ำล้นมาก็จะข้ามมาอีกฝั่งนะครับ เดี๋ยวผมพาท่านผู้ชมมาดูอีกฝั่ง นะครับ น้ำล้นสปินเวย์ลงมาก็จะมาอีกฝั่งทางนี้นะครับ ซึ่ง น้ำก็ยังไม่ไหลแรงเท่าไหร่นะครับ เนื่องจากว่าเพิ่งจะล้น ก็สงสาร กั้นไว้สองแถวนะครับสองชั้นนะครับ ซึ่งทุกปีนะครับถ้าระดับน้ำล้นรุนแรงตรงนี้ก็จะมีบรรดาชาวบ้านนะครับมา จับปลามากมาย คักมากๆเลยนะครับเพราะว่า มีปลาหลากหลายชนิดให้จับกันนะครับแต่ปีนี้ยังไม่มีครับ ยังไม่เห็นบรรยากาศนั้นแต่คาดว่า ถ้าคืนนี้หรือว่าคืนต่อไป มีฝนตกมาหนักๆนะครับก็คาดว่าบรรยากาศอย่างนั้นก็คงจะได้กลับมา เอ่อให้ท่านได้ติดตามชมกันอีกนะครับ ครับสำหรับ บรรยากาศทั่วๆไปนะครับก็เป็นการเตรียมงานของวัดสว่างบ้านผือซึ่งจะมีงาน ประเพณีลอยกระทงซึ่งจะจัดขึ้นในระหว่างวันที่ ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ด ตุลาคมนี้นะครับ นะครับก็จะมีการ มาตั้ง แนวระดับล้อมรั้วแล้วก็ประดับไฟนะครับ ส่วนในบริเวณวัดก็มีการจัด ตั้ง แผงร้านค้าอะไรต่างๆมากมายนะครับ เนี่ยบรรยากาศก็มีชาวบ้านมา ชม ระดับน้ำกันคึกคักตลอดทั้งวันนะครับ ช่วงนี้ก็เริ่มมีฝนละอองฝนโปรยปลายลงมาฮะยังไม่แรงมากนะครับ ครับท่านผู้ชมครับนี่ก็เป็นอีกมุมหนึ่งของบรรยากาศริม อ่างเก็บน้ำห้วยแก้วนะครับฝั่ง ที่มองเห็นไกลๆนั่นก็คือวัดสว่างบ้านผือนะครับ ช่วงนี้น้ำก็ขึ้นมาเต็มแล้วครับ กำลังจะล้นตรงบริเวณถนนนะครับ คือพูดง่ายๆก็เหมือนกับฝายครับฝายน้ำล้นตรงบริเวณนี้ฮะ ซึ่งก็มีชาวบ้านมาเฝ้าดูระดับน้ำแล้วก็ เดี๋ยวเตรียมคงจะเตรียมอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือ จับปลากันมานะครับเพราะว่าทุกปีนะครับตรงนี้ถ้ามีน้ำล้นนะครับก็จะมีชาวบ้าน พากันมาจับปลากันอย่างคึกคักนะครับ ปีนี้ก็รอลุ้นกันอยู่ว่า ระดับน้ำจะ ล้นเมื่อไหร่นะครับ แต่คิดว่าไม่นานนะครับไม่นานเพราะว่าช่วงนี้พายุเข้าก็คงจะภายในวันสองวันนี้นะครับ บรรยากาศความสนุกสนาน กับชีวิตชนบทก็จะกลับมาอีกครั้งนะครับ เดี๋ยวเราไปดูอีกมุมหนึ่งกันนะครับ ครับฝั่งบริเวณริมฝั่งฝั่งนี้นะครับก็จะมีร้านอาหาร ก็เป็นร้านแบบ พื้นๆบ้านๆนะครับแต่ว่ารสชาติอาหารนี่อร่อยนะครับต้องบอกเลยว่าอร่อยจริงๆนะครับก็มีหลายเมนูให้เลือกชิมกันนะครับ หลักๆก็ส่วนใหญ่คนจะมากินกันที่นี่ก็จะเป็นพวกอาหารตามสั่งแล้วก็ผัดไทยนะครับที่นี่อร่อยครับ ก็แนะนำเลยนะครับเพราะว่าบรรยากาศได้ทั้งบรรยากาศนะครับริม ห้วยแก้วนะครับ วันนี้อากาศดีไม่มีแดดนะครับแล้วก็ยังไม่มีฝนนะครับแต่ว่าเมฆฝนก็ตั้งเขามาแต่ไกลตั้งแต่เช้านะครับ วันนี้ยังไม่มีแสงแดดหล่นมาถึงบริเวณ แถวนี้เลยนะครับ ครับก็เป็นบรรยากาศที่ดีครับอากาศเย็นสบาย ค่อนข้างจะออกไปทางเย็นนะครับ เย็นถึงหนาว เพราะว่านี่ก็ใกล้ หน้าหนาวแล้วครับเพราะว่าเป็นช่วงฤดูปลายฝนต้นหนาว ครับก็เชิญชวนนะครับถ้าท่านอยากชิมอาหารอร่อยบรรยากาศดีๆก็ลงมาที่นี่นะครับริม ห้วยแก้วฝั่ง ฝายน้ำล้นนะครับ นะครับตรงนี้ก็จะเป็นร้าน <coughs> อาหารนะครับ สำหรับท่านที่ชอบบรรยากาศ ธรรมชาติก็สามารถ เลือกนั่งริมอ่างเก็บน้ำได้นะครับเนี่ยครับบรรยากาศสบายๆ ครับพากลับมาชมบรรยากาศฝั่งของ ด้านสันเขื่อนสปินเวย์นะครับ เนี่ยฝั่งฝั่งทางด้านนี้จะ มีน้ำไหลลงรุนแรงครับ ครับ เพราะว่าน้ำยังคงไหลมาเติม ที่อ่างเก็บน้ำห้วยแก้วอยู่ตลอดทั้งวันนะครับเพราะว่าเนื่องจากมีฝนตกจากที่อื่นนะครับซึ่งบริเวณนี้จะเป็นที่รองรับน้ำจากหลายๆอำเภอนะครับ ซึ่งแหล่ง ต้นน้ำใหญ่ๆก็คือป่าหินล้มนะครับที่อยู่บริเวณรายล้อมของอ่างเก็บน้ำห้วยแก้วแห่งนี้นะครับ ก็จะเป็นที่รองรับน้ำจากแหล่งต่างๆแล้วก็ไหลลงมาสู่อ่างเก็บน้ำห้วยแก้วที่นี่นะครับ ครับนี่ก็เป็นบรรยากาศในวันนี้นะครับ วันที่สิบเจ็ดตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับ ที่มองเห็นไกลๆก็จะเป็น สถานีสูบน้ำ เพื่อนำไปผลิตเป็นน้ำประปาของการประปาส่วนภูมิภาคอำเภอรัตนบุรีนะครับซึ่งก็ จะเป็นแหล่งผลิตน้ำประปาแจกจ่ายให้กับ ประชาชน ทั้งอำเภอรัตนบุรีแล้วก็อำเภอสนม อำเภอสำโรงเอ่ออำเภอ เอ่อท่าตูมแล้วก็อำเภอโนนนารายณ์นะครับ นี่ครับ ก็เป็นถือว่าเป็นแหล่งเกิดน้ำ ที่เป็นเส้นเลือดสำคัญของ ประชาชนหลายๆอำเภอนะครับ จะถือว่า อ่างเก็บน้ำห้วยแก้วในปีนี้นะครับก็มีระดับน้ำ เป็นที่น่าพอใจเป็นที่อุ่นใจได้นะครับว่าเราจะมีน้ำ ใช้ผลิตประปา ได้ใช้กันตลอดทั้งปีจนถึงฤดูฝนในปีหน้านะครับ ครับก็เป็นบรรยากาศนะครับล่าสุดนะครับ ครับสำหรับวันนี้ก็ขอยุติการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมนะครับยังไงก็ฝากกดถูกใจกดติดตาม กดแชร์นะครับเพื่อท่านจะได้ไม่พลาดข่าวสารที่เราจะนำเสนอให้ท่านได้ติดตามชมตลอด นะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านครับสวัสดีครับ